ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE ช่องที่จะพาคุณไปพบกับการรีวิวอย่างละเอียดและข้อมูลเชิงลึกของยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีการป้องกันประเทศและเครื่องจักรล้ำยุคจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของระบบอาวุธยุคอนาคตกับ สองพันยี่สิบหก Thunder ยี่สิบหก Tactical Launcher แพลตฟอร์มปล่อยขีปนาวุธเคลื่อนที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความรวดเร็ว ความแม่นยำและความอเนกประสงค์ในสนามรบสมัยใหม่ ยานพาหนะทรงพลังนี้เป็นก้าวใหม่ของเทคโนโลยีการปล่อยขีปนาวุธภาคพื้นดิน ที่รวมเอาการป้องกันเกราะหนักระบบขับเคลื่อนขั้นสูง และระบบควบคุมการเล็งแบบดิจิทัลเพื่อพลังการโจมตีที่เหนือชั้น Thunder ยี่สิบหก Tactical Launcher ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวและทนทาน สร้างขึ้นบนแชสซีหุ้มเกราะแบบ หกคูณหก ที่สามารถปฏิบัติการบนพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง ระบบกันสะเทือนขั้นสูงและยังเสริมความแข็งแรงทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือเขตสงคราม ตัวถังหุ้มเกราะรูปทรงทันสมัยช่วยเพิ่มการป้องกันลูกเรือและระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน พร้อมลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยศัตรูจุดเด่นของ Thunder ยี่สิบหก คือระบบขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่ด้านบน ตัวขีปนาวุธสามารถทำการโจมตีในระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสองจังหวะที่ใช้พลังงานพลาสมาช่วยเสริมแรงขับ ซึ่งสามารถเห็นได้จากแสงสีฟ้าที่ปลายท่อขับเคลื่อน ระบบนี้ช่วยเพิ่มระยะทางความเร็วและความแม่นยำโดยใช้การควบคุมจากระบบเล็งดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมและโดรนสำรวจ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างแม่นยำ ลดความเสียหายรอบข้าง และเพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจห้องควบคุมของ Thunder ยี่สิบหก เต็มไปด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลหน้าจอสัมผัสและภาพกราฟิกโฮโลแกรมที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถวางแผน เล็งและปล่อยขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมภายในใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำและเสถียรภาพแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบคอมพิวเตอร์บนตัวยานยังมีระบบป้องกันการสกัดสัญญาณ การเข้ารหัสข้อมูลและการสื่อสารแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการในด้านสเปคทางเทคนิค Thunder ยี่สิบหก Tactical Launcher ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ซึ่งให้แรงบิดสูงและตอบสนองรวดเร็วต่อการเคลื่อนที่ระหว่างภารกิจ ขีปนาวุธมีพิสัยการยิงมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร พร้อมหัวรบหลายรูปแบบทั้งแบบแรงระเบิดธรรมดา แบบเจาะเกราะและแบบพิเศษตามภารกิจระบบบรรจุขีปนาวุธเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ทำให้สามารถเตรียมการยิงครั้งต่อไปได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งพายานสนับสนุนภายนอกภายนอกของตัวรถติดตั้งไฟแสดงสถานะและระบบตรวจจับที่ล้ำสมัย เช่นกล้องอินฟราเรดเรดาร์และเลเซอร์วัดระยะเพื่อให้การรับรู้สถานการณ์รอบตัวครบถ้วน ตัวถังหนาและการออกแบบลดลายเซ็นความร้อนช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสภาวะการรบที่รุนแรง พร้อมระบบขับเคลื่อนที่มั่นคงและคล่องตัวในทุกสภาพอากาศในส่วนของความสะดวกและความปลอดภัย ห้องโดยสารภายในมีเบาะกันแรงกระแทก ระบบควบคุมอุณหภูมิและแผงควบคุมที่จัดเรียงตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อภารกิจระยะยาว นอกจากนี้ยังมีระบบหนีฉุกเฉินและระบบดับเพลิงอัตโนมัติทำให้มั่นใจได้ว่าลูกเรือจะปลอดภัยในทุกสถานการณ์รูปลักษณ์ของ Thunder ยี่สิบหก นั้นโดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงพลังแสงพลาสมาสีฟ้าที่ปลายขีปนาวุธและโครงสร้างโลหะขนาดใหญ่ทำให้ดูทั้งล้ำยุคและแข็งแกร่ง ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของพลังและเทคโนโลยีทางทหารแห่งอนาคตในยุคที่ความเร็วและการเคลื่อนที่คือปัจจัยชี้ขาดในสนามรบ Thunder ยี่สิบหก Tactical Launcher คือคำตอบมันไม่ใช่แค่เครื่องยิงขีปนาวุธ แต่เป็นแพลตฟอร์มโจมตีเคลื่อนที่ที่สามารถยิง เคลื่อนที่และเข้าประจำตำแหน่งใหม่ได้อย่างรวดเร็ว มอบความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เหนือคู่ต่อสู้เมื่อเราเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ยานยนต์อย่าง Thunder ยี่สิบหก กำลังเปลี่ยนโฉมเทคโนโลยีการรบและนิยามแนวคิดการป้องกันประเทศใหม่ทั้งหมด มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความแข็งแกร่งและความแม่นยำที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ผสมผสานกับวิศวกรรมทางทหารระดับสูงนี่คือการรีวิวฉบับเต็มของ Thunder ยี่สิบหก Tactical Launcher ที่นำเสนอการออกแบบล้ำสมัยสเปคที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เหนือชั้นหากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหาร เทคโนโลยีการป้องกันประเทศและยานยนต์อนาคตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อสนับสนุนพวกเราและเตรียมพบกับเนื้อหาใหม่ๆที่ทรงพลังและน่าทึ่งอีกมากมายในอนาคต